ครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ผมบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ผมอยู่ที่โกดังแม่ทัพดอกเหมยเพชรพาสมสุขนะครับ พี่น้องครับนี่คือบรรยากาศการซ้อมนะครับพี่น้องโอ้โหนะครับ หลังจากไปงานมาหลายเดือนนะครับพี่น้องครับหลายเดือนนะครับตั้งแต่เป็นแม่ทัพมาโอ้
ไปพูดรู้อาจจะ
สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ
แบบใดก็ได้
เนี่ย
เพราะอาจจะไหลก็ไล่
คือ มีมือเนี่ยครับได้พักนะครับ แต่ว่าบ่ได้พักครับพี่น้องครับ มาเบิ่งนะครับพี่น้องครับ ว่าทีมงานโฮนะครับเฮ็ดอีหยังแหน่นะครับพี่น้องครับ แล้วก็ทีมงานเฮามีนะครับ โชว์มาเซอร์ไพรส์นะครับ พี่น้องทางเจ้าภาพนะครับ ที่ว่าจ้างนะครับ วงใหญ่นะครับ เต็มวงแล้วครับ แล้วก็โชว์แล้วก็
เป็นยังไงวะ
มามามาปรับเปลี่ยนสคริปต์ใหม่อีกนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็ทุกๆอย่างนะครับ ที่สคริปต์ขอลานแน่นะครับสคริปต์ขอลานนะครับอ่าสคริปต์ขอลานแล้วก็ ทุกทุกคนนะครับ พี่น้องครับ นี่คือมาซื้อไผ่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคอยเบิ่งข้างในครับ ไป
ขนมจีนจากน้องสองด้วยนะคะ
นี่ นี่นะครับพี่น้องครับ
เป็นหม้อหุ้ม
โอ้สุดยอดเลยครับ
เป็นไม่กิน
อันนี้คือผู้จัดการนะครับธนาคารนะครับสุดยอดเลยเป็นยังไงแน่ครับ โชว์ปีนี้ครับ
อืม
เสื้อ
เป็นยังไงนะครับไอ้
นี่
อันนั้นพุ่งละ
ว่าบ่ว่างได้ครับ
เป็นยังไงแน่ครับไอ้มีความรู้สึกยังไงครับ ในออกคอนเสิร์ตปีนี้นะครับ
อ่าปีนี้เหรอครับผมก็เป็นปีที่ดอกเหมยมีกระแสขึ้นมานะครับผมแล้วก็งานก็เยอะมาก
ครับ ครับผม
งานก็หลายแฮงพี่น้อง ผมบอกตรงๆมา แล้วก็เราก็มีเปลี่ยนโชว์ใหม่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ใหม่เปลี่ยนรูปแบบใหม่ทั้งหมด้
ครับ โอ
ยิ่งใหญ่อลังการผมฝาก
แม้แม้กระทั่งเวทีเห็นไหมครับ
แม่นครับ ฉากเจิกอิหยังใหม่หมดมีจอมีจอ LED เพิ่มไฟเพิ่มหยังขึ้นมา
ครับ
รับรองว่ามิติใหม่แน่นอนนะครับแล้วท่านจะได้พบกับหมอลำซิ่งดอกเหมย
ครับผม ว้าว
ที่แบบอลังการงานสร้าง
อันนี้อันนี้คือเป็นปีแรกเลยแม่นบ่ครับ
นะครับ
เป็นปีแรกที่เฮ็ดยิ่งใหญ่อลังการเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เจ้าถอดไปใส่
ท่าเบิ่งท่าเบิ่งวันที่
คือ
9 ตุลาคมนี้นะครับ เปิดฤดูกาลนี่เดินวัดเลย
อยู่ไสครับอ้ายอยู่ไส
เดินวัดนี่ตรงข้ามบ้านเลยเนี่ย
โอ้นี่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 ครับใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
เดินวัดเลย เดี๋ยวเจ้าภาพโทรมาแป๊บหนึ่งนี่เห็นนะเจ้าภาพโทรมาตลอด
โอ้ นี่เจ้าภาพโทรมานะครับ โอ้โห นะครับ เจ้าภาพโทรมานะครับอ่ะ มาหาแม่ทัพ
อ่าเท่าไหร่ไหลไล่
นี่นะครับ ผมบรรยากาศการซ้อมของวงของแม่ทัพดอกเหมยนะครับ พี่น้องครับ เป็นยังไงแน่ครับปีนี้ครับแม่
อลังการ
อลังการมากครับสุดยอดครับ อันนี้คือกำลังประชุมกันอยู่ครับ พี่น้อง
โอ้ยจะลองเพลงมันก็จะลองไหลอยู่
อ้าวว่ากันแล้วบัตรอันนี้คือบรรยากาศซ้อมที่โกดังของแม่ทัพดอกเหมยนะครับ อันนี้คือเป็นเฮี้ยนบ้านเกิดของแม่เลยครับ
แม่นนะครับ
เป็นหมองที่อยู่ที่อาศัยเลยคือสุดยอดนะครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศการซ้อมครับพี่น้องครับโอ้สุดยอด อันนี้อาจารย์โกโก้ นี่พี่เติ้ลครับพี่เติ้ล
อัน
พี่เติ้ลนะครับ อันนั้น
พวกเจ้าเคยเคยเล่นลำเพื่อนอยู่มันบ่
พี่โดง พี่โดง นี่อาจารย์นะครับนักดนตรี
เดี๋ยวมื้ออื่นเราสิมาซ้อมลำเพื่อนอันที่แม่ส่งให้เจ้า
พี่ซัน นี่พี่ซันนะครับมือคีย์บอร์ด
มันเป็นลำเพื่อนหรือมันเป็นอหย่างบ่อีแหลโซตายมันเป็นเพลงไหมเนาะ
ยอดครับ นี่คือ อันนี้คือพี่คมนะครับ อันพุ่นนะครับ มือกลองอยู่ผู้เดียวเงาวะไอ้เงาวะอ๋อมีไม้อยู่
แต่ว่าเดี๋ยวแม่สิไปลำเพื่อน
เออว่าดี
มื้ออื่นเดี๋ยวสิว่าไหลไล่ลำเพื่อน
นี่ก็คือบรรยากาศการซ้อมนะครับ
อ่าเดินนางเดินไปลำยาวลำสิ่งลำยาวธรรมดา
อันนี้นะครับโอ้โหยใครเป็นคนทำเนี่ย
โต๊ะเราไปไหน
ผู้ใดเป็นคนผู้ใดเป็นคนเห็นครับ โอ้ยขอบคุณแม่ครัวนะครับ ผมวันนี้
ข้าวเราเยอะมาก
ครูบุ๋มพี่บุ๋มนะครับ อันนี้พี่อ้วนตึ้งนะครับ
กินอย่างเดียวครับ
กินอย่างเดียว
เครื่องมาพร้อมไหมค่ะ
สุดยอดนะครับอยู่ดีกินแซ่บครับนี่นะครับ
อันนี้ให้ใส่อะไรเนี่ย
<coughs> ขนมจีน อาหารเย็นนี้ใช่ไหมพี่อ้วน
ใช่ครับนี่จูสุดยอด
เป็นไงครับ
กับข้าวเยอะมาก
อาจจะได้อ่าเครื่องที่อายบอก
ไก่ทอดก็มีนะไก่ทอดก็มีไก่ทอดไก่ทอด
ของจริงของจริงโอ้โหสุดยอดครับ ป้ายป้ายเขาเขียนว่าอะไรบ้างครับนะ
เอาเดี๋ยว ของนักดนตรีเองเพื่อน
อ่ามาเลยครับมา
หมายถึงว่า
อันนี้คือทางทางแม่ทัพนะครับคุณก็ได้จัดนะครับ
ไม่ใช่ คือแต่ละงานมันบ่คือกัน
นี่ครับโอ้ยอันนี้ เดี๋ยวผมพาไปหาทางแม่ครัวนะครับ พี่น้องครับ
ต้องถามว่า
บ่ฮู้ว่าได้ยังกินเนี่ยอ๋อเพิ่งทอดแล้ว
ถ้ารู้ ถ้ารู้ใส่แกกินจากมื้อนี้
อันนี้คือพี่ๆเขานะครับ พี่ๆอ่าที่เป็นทำกับข้าวนะครับ
เพราะว่า
คือบรรยากาศการซ้อมนะพี่น้องครับ สุดยอดนะครับ เป็นไงแน่
น้องไม่อยากคอม
บรรยากาศ
คุณคอมบอกว่า
อุ้ยหนามันใหญ่ดีเถอะวะ
บรรยากาศซ้อมวงครับผมทำโชว์ใหม่
อ่า
ทำโชว์พี่เมย์ใหม่ทำโชว์เปิดตัวใหม่
ออกมาเบิ่งดูไหม
โอ้โห สุดยอดมาก
รอติดตามวันที่สี่นี้ครับ ที่
อยู่ไสงาน
วันที่
แข่งเรือ
มีอยู่
สี่อยู่สกลนครครับ
อยู่ล่าง
เจอกันแน่ครับกับแม่ทัพดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุข
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตอนนี้มีปัญญาซื้ออะคอมตัวเดียวออกไม่เก่าเขาเอาไงแล้วมึง
นี่นะครับพี่น้องครับ อยู่เตองไหวป่ะ
ที่งานแข่งเรือเต่างอยครับ สกลนครเจอกันกับแม่ทัพดอกเหมยเพ็ญนภาเต็มวงเต็มรูปแบบเต็มโชว์ครับ
อ่า โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ
พร้อมด้วยโชว์ใหม่อลังการกว่าเดิมแน่นอนครับ
เออ ว่าดี สุดยอดมาก
ไม่ไม่เอาคอมอยู่ในรถ เอาคอมกล้วยออกมาเห็ด
สุดยอดมาก
เดี๋ยวบอกก็ดู
ครับพี่น้องครับ อันนี้คือแม่ยุนะครับ แม่ได้ยังกินเขาวครับ
แม่จะมาขอแกงหน่อไม้
โอ้โห สุดยอดมาก
เอาเลยครับแม่ผมตัดไปก่อนแล้วไม่ไหว หิวเขาว
พี่อ้นมาถึงตั้งแต่กี่โมงครับ
มาถึงตั้งแต่ห้าโมงเย็นครับ
ห้าโมงเย็น
ใช่
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้ไม่ใช่ทุ่มหนึ่งอย่างหกโมงครึ่งละ
เพิ่ง
สดครับแย่ๆบ้างนะ
เพิ่งคอกองไปแล้วสามชั่วโมงยังไม่ร้องเพลงนะคะ เจ๊สองโภชนา สนับสนุนกับข้าวเรามือเสือกมือซ่อมว่องเข้ากับซีเมนเล่านี่แหละดูแล
ครับผม
ผู้ดูแลรักอย่างเป็นทางการในการเก็บกับเขาว
ขอบคุณมาก ๆ นะครับ
มองหน้าเอากล้องแพนกล้องไปหาในเจ๊สอง
โอ้ยขอบคุณมาก
นี่ครับวันนี้ครับข้างหลังครับ
ๆนะครับ
เจ๊สองธุรกิจบันเทิง
ใช่
จ้างหมอลำวงหน่อยวงใหญ่ก็ติดต่อเราได้
โอ้ย สุดยอดเลยครับ
ใช่
ออกตั้งจังหวัดน้ำบ่ไปเบิดทั่วไทย
สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย
บ่ได้เน้นเอากำไรครับพี่น้อง เน้นเอามวล
ขาดทุนสางมัน
จ้างหมอลำเองไปเบิ่งจ้างหมอลำไปเบิ่งเองก็จ้าง
เออ ว่าดี
ขาดทุนบ่เป็นหยังว่าจะได้เฮ็ด
เออโอ้ยสุดยอดเลยครับเอา
ให้เจ๊สองเราดูแลล่ะ
สุดยอดนะครับ ตอนนี้คือกำลังสิพักนี่เนาะครับเนาะกำลังสิพัก แม่นบ่อ่ะกำลังสิพักกินข้าวบ่เฮ้ยยาวกันต่ออีก ยาวกันต่ออ่ะพี่น้องครับจะในก็ฝากนะครับ ติดตามนะครับสองเงาะน้อย CHANEL ไว้ด้วยนะครับ ผมฝากพี่น้องแฟนคลับ FC นะครับ ผมฝากแม่ทัพไปนำนะครับ พี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้
ฝากเป็นกำลังแรงกับแรงใจในนะคะช่วงนี้อาจจะบ่ใครได้ลงคลิปให้เบิ่งเพราะว่ากะกำลังปวดหัวหัวหมุนอยู่กับโชว์ใหม่อยู่
ครับ ครับผมจะได้ก็เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องครับ
เพราะว่า อ่า ที่ผ่านมาเล่นสคริปต์เก่ามาแล้วทีเนี้ย เล่นสคริปต์เก่ามาเลยบ่ค่อยได้คิ create
ครับ
โชว์ใหม่ๆแต่ว่าบัดทีนี้ก็เลยต้องได้มาเฮ็ดดนตรีใหม่เฮ็ดโชว์ใหม่
ครับ
เพื่อที่สิได้ เล่นยาวเดือนกันยานี้ เดือนกันกันเดือนกันยาเดือนตุลาจะเล่นยาวไปเลยก่อนที่สิเตรียมความพร้อมใส่เปิดวง
ครับผม ครับ โอ้ยสุดยอด
ฝากกำลังแรงใจฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจนำเด้อที่เสียงแหบนี่บ่แม่นหยังเด้
ไปยังครับ
ที่เสียงแหบนี่เป็นเพราะว่า มื้อหนึ่งเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดหลายอย่าง
ครับ
ตอนนั้นตอนตอนกลางคืนเฮ็ดงาน
ครับ
อ่าขึ้นเวทีตอนกลางเว็นนี่ก็เป็นฟีลแบบว่าใช้เสียงในการถ่ายคลิป
ครับ
หรือเป็นบางบางมื้อที่ ที่แบบว่ามีงานรีวิวเข้านำก็คือวันหนึ่งแทบบางทีแค่ถ้าไม่ได้นอนเลยมันเลยสะสม
ครับ ครับผม
มันเลยเฮ็ดให้เสียงแหบ สิ่งที่ต้องเฮ็ดตอนนี้คือ พักผ่อนให้เยอะๆ
ครับผม อ่ะฝากเป็นกำลังใจให้แม่ถามน้องด้วยครับเด้อครับพี่น้องฝาก
ฝากนำกันแล้วกันเด้อค่ะ
ฝากกดติดตามนะครับ ผมช่องเงาะน้อย CHANEL ไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ。